อ่ะกลับมาพบกับโต๊ะเล็กเช็คอิน สเปเชียล แบบกองโจรกองที่สามเราไปดึงสามนักเตะทีมชาติมานะครับสวัสดีโอ๊ตสวัสดีไอซ์สวัสดีเต่าด้วยนะครับ
สวัสดีครับโอ๊ตอลงกรณ์จันทร์พรครับสังกัดท่าเรือครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมไอซ์ณรงค์ศักดิ์วิงวอนครับ สังกัดสโมสรห้องเย็นท่าข้ามครับ
สวัสดีครับ ผมเต่าวรศักดิ์ศรีหลังไพโรจน์ครับ ก็ล่าสุดก็ห้องห้องเย็นท่าข้ามแล้วกันครับ
อ่าโอเคทั้งสามคนกับทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชีย พอใจหรือประทับใจขนาดไหนเอาเอาโอ๊ตก่อนโอ๊ตก่อนอ่ะ
ในทัวร์นาเมนต์นี้ผมพอใจตัวผมก็พอใจมากครับเพราะทำผลงานออกมาได้ค่อนข้างดีครับ
เออ เออ ยิงสามประตูนะ
ครับ
ชอบเกมไหนที่สุด
ก็ชอบเกมที่เจอกับทาจิครับ
ทำไมอ่ะ
ก็เราเหมือนแบบตายไปสองรอบแล้วกลับมาได้อย่างเงี้ยครับ
อ่า
ครับชอบชอบชอบแบบนั้นครับ
ไอ้อะไอ้อะ
ครับก็พอใจครับ ก็ได้เข้าชิงด้วยเป็นปีแรก ได้อยู่ในบรรยากาศที่แบบว่ากองเชียร์เต็มสนาม แล้วก็เป็นถ้วยที่
อืม
ถ้วยใหญ่อะครับ แล้วก็ได้เข้าชิง
ไอ้ประทับใจเกมไหนในทัวร์นาเมนต์ที่สุด
ก็ทาจิครับ
เหมือนกันเหรอ
ใช่ครับ
มันเหมือนแบบอารมณ์แบบว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้ป่ะ
ใช่ครับ เหมือนแบบว่าทุกคนไม่ยอมแพ้อะครับ
อ่า
โดนยิงโดนยิงนำถึงสองประตูกลับกลับมา power play กลับมาได้ แล้วก็ตอนจุดโทษเหมือนเราจะแพ้แล้วเราก็ยังกลับมาได้อย่างเงี้ยครับพี่ มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่า
อ่า
มันบอกไม่ถูกครับ แต่มันมันประทับใจจริงๆครับเกมนั้น
ตอนเป็นคนยิงจุดโทษคนสุดท้ายดีกว่า
ก็ก็ตอนยิงคนสุดท้ายก็ก็พยายามมีสมาธิเลยครับ
เออ
ตอนเดินออกไปผมก็เหมือนในหัวไม่ไม่ได้คิดอะไรแล้วครับตอนนั้นนะ
เออ
คือเดินออกไปก็เลือกมุม แล้วก็ไม่มองไม่มองประตูเลยครับมองแค่ลูกบอล
อ่า เออ
แล้วก็ยิงไปมุมที่ตัวเองคิดเลยครับ
อ่า
ไม่ไม่กล้ามองประตูครับตอนนั้นอะ
เดี๋ยวแบบเดี๋ยว
กลัวว่ามองเดี๋ยวกลัวว่าจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนใจครับ
เดี๋ยวกดดัน อ่า
ก็เลยมองแค่ลูกบอลเลย แล้วก็เลือกมุมที่ตัวเองยิงไปครับ
เต่าเต่าประทับใจเกมไหนบ้างประทับใจไหมทัวร์นาเมนต์นี้คุณนี่แจ้งเกิดเลยนะแต่ทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ย
ก็ก็ดีใจครับ ดีใจอย่างแรกก็คือคว้าตัวบอลโลกได้ครับ ก็คงเป็นแมตช์อิรักครับ
ทำไมถึงเป็นแมตช์อิรักอะ
เพราะว่าเป้าหมายอย่างแรกเราเล่นในบ้านครับ เราต้องการคว้าตัวไปบอลโลกครับ ซึ่งมันกดดันครับมัน
ลูกที่คุณยิงนี่คือคุณชูสิบเอ็ดนี่ให้โมฮัมหมัดปะ
ใช่ครับโมฮัมหมัดกับอภิวัตครับแต่แต่อีกสี่ตอนเลขสี่ไม่เห็นครับ
อ่า เลขสี่ไม่เห็นนะ
ครับ
<laughs> กล้องไม่ได้จับ
ครับ
กล้องไม่ได้จับเอาอย่างเต่าเนี่ยเต่าเป็นคนที่ติดทีมชาติมานานแต่ไม่ค่อยมีคนรู้ว่าว่าอยู่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอยู่ในชุดสองชุดสามอยู่ตลอดอ่ะคุณพูดถึงโอกาสของคุณที่ที่เฉิดฉายในทัวร์นาเมนต์นี้หน่อยสิว่าคุณเห็นว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตหรือเปล่า
ผมก็มองว่าทุกๆครั้งที่เราได้ลงสนามมันคือโอกาสเลยครับพี่ครับ ก็เราก็ คือสิ่งสำคัญก็คือการทำงานนอกสนามครับ เราต้องทำงานเผื่อเผื่อเผื่อโอกาสครับมันเราแบบต้องเข้าหาโอกาสครับ ผมว่าเราต้องพร้อมพร้อมที่จะ พร้อมทุกนาทีครับพี่เพราะว่าฟุตซอลมันเป็นกีฬาที่แบบมันไวครับ แล้วเราต้องไม่ว่าแบบจะเป็นโค้ชคนไหนอย่างเงี้ยครับ
เออ
เราก็ต้องเรียนรู้กับโค้ชแล้วก็ สิ่งสิ่งที่สำคัญก็คือต้องรู้ว่าโค้ชต้องการอะไรครับ
เวลาที่เขาให้เล่นเป็นตัวรับทำไมเล่นได้เวลาที่ให้ไปเล่นตัวรุกทำไมเล่นได้
ผมมองว่ากีฬาฟุตซอลมันต้องเล่นทั้งสองอย่างครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เล่นเกมรับเราก็โดนยิงครับ
เออ
ถ้าเราไม่เล่นเกมรุกเราก็ไม่ชนะครับ
เออ ถนัดอะไรมากกว่ากัน
ผมก็ถนัดสองอย่างครับ
เฮ้ย คิดยังไงรู้สึกแบบอยากจะให้ถ่ายทอดอะเพราะว่าเด็กๆบางคนบางทีท้อแล้วก็ไม่โอเคอะไรเงี้ย
ไอ้ต่อ
ที่ทำให้ผ่านมาได้ก็ด้วยวิธีการด้วยครับ
เออ
ในรูปแบบการฝึกซ้อมของโค้ชเนี่ยครับ
เออ
เอ่อเราฝึกซ้อมกันแบบว่า เข้มข้นนะครับจริงจังไงครับ
อืม อืม
แล้วมันก็ช่วยให้เราใช้ในสนามจริงได้ครับพี่ก็
เออ
ทำให้เราแบบมีเหมือนมีวิธีการไปสู้กับเขาด้วยครับก็เป็นทำให้เรา
อ่า
รู้สึกแบบไม่ได้กดดัน แบบแค่เอาชนะตัวเองได้แล้วก็มีวิธีการไปสู้กับเขาครับ
อ่า อ่า
ไม่ใช่แบบว่าต่างคนต่างแบบต่างคนต่างเล่นยังไงครับพี่ มันก็จะกลับมากลับมายากครับ
โอ๊ตคุณชนะความกดดันยังไงฮะ
ขอบคุณพวกพี่ๆในทีมครับ แล้วก็น้องๆที่ว่าเคยมีประสบการณ์ถ้วยเอเชียอะไรเงี้ยครับ ก็คุยกันก็ คอยบอกกันว่า เล่นวิธีการเล่นยังไงยังไงครับ มันก็ ช่วยเราได้ครับ
คือจริงๆหลายๆคนอาจจะเพิ่งมารู้จักอลงกรณ์จันทร์พรแต่ว่าถ้าคนดูฟุตซอลจะรู้อยู่แล้วว่าเขาเคยแบบเป็นผู้เล่นจากสมุทรสาครชุดเดียวกับแบงค์อัน
ใช่ครับ
เออแล้วก็หายไปเลยแล้วก็โดนยกเลิกสัญญาด้วยสู้มายังไงจนกลับมาถึงจุดนี้ได้
ไม่ท้อครับ ให้โอกาสตัวเอง มีหน้าที่เราชอบใน สิ่งที่เราทำอยู่ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆครับ
เออ
ทำไปจน ได้มีโอกาสมากกว่า
เออ
มีคนให้โอกาส ก็เข้าไปทำให้เขาเห็นว่าเราสามารถทำได้นะ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมได้ข่าวมาว่าตอนที่ออกจากท่าข้ามคือเคว้งเลยไม่มีทีม
เคว้งครับ เคว้งครับ ไม่มีทีม
แล้วแล้วไปคัดกับท่าเรือยังไง
ก็ตอนแรกเล่นโกซิตี้ก่อนครับ ดีหนึ่งแล้วก็
อ่าโกลตี้เออ
ไม่ได้ขึ้น ทักหาพี่โดมครับ ว่าขอเข้าไปคัดหน่อยครับ
<laughs> อ๋อพี่พี่ผมก็ขอเข้าไปคัดหน่อย
ขอเข้าไปเทส ครับ
เออพี่พี่พี่โอมเขาก็รู้รู้จักเราอยู่แล้ว
ใช่ครับ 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 ใช่ครับเขาเคยร่วมงานกันอยู่ครับเขาก็เลยเปิดโอกาสให้เข้าไปคัด
เออ เออ จนกลับมาสู่โหมดทีมชาติได้ไอ้เนี่ยเคยสัมภาษณ์กันไปแล้วทีหนึ่ง ไอ้หนุ่มวัยรุ่นจากหัวหินฮิลสตัดเข้ามา
ครับ
เล่าเล่าเล่านิดนึงเล่านิดนึงว่าตอนที่ฮิ้วเข้ามาลำบากยังไงสู้ยังไงถึงแบบถึงได้มาเล่นในสโมสรเนี่ย
ก็ตอนที่เข้ามาก็ยังเด็กอะครับพี่ก็สถาสถานที่ใหม่เพื่อนใหม่สิ่งแวดล้อมใหม่ครับก็ยังตอนเป็นเด็กเราก็แบบ เหมือนยังไม่รับมือไม่ได้ดีเท่าไหร่อะครับพี่มันก็เหนื่อยครับ ก็คิดถึงบ้านด้วยครับตอนนั้น ก็อยู่เริ่มปรับตัวครับปรับตัวเข้ากับเพื่อนเข้ากับสถานที่ใหม่เรียนรู้เรื่องฟุตซอลอะไรพวกนี้ครับไปทุกๆวัน
อีกหนึ่งจุดคุณกำลังจะเป็นเจเนอเรชันใหม่ที่เป็นตัวฝากความหวังให้กับฟุตซอลไทยที่จะเข้ามาแทนรุ่นพี่ กดดันขนาดไหน
ก็แน่นอนครับกดดันอยู่แล้วครับ เพราะก็ดูรุ่นพี่ๆเขา ทำผลงานกันมา ดีมากครับ
อืม
แล้วเราเป็น รุ่นใหม่ขึ้นมาด้วย มันก็เป็นเรื่องกดดันเรื่องธรรมดาครับ
อืม อืม ทิ้งท้ายเอ่อโต๊ะเล็กเช็คอิน สเปเชียลวันนี้ฝากผลงานหน่อยสำหรับ โอ๊ตแล้วก็เดี๋ยวนี้น้องๆทุกคนเลยอ่ะฝากให้โอ๊ตฝากก่อน
ก็ฝาก เอ่อติดตามพวกเราด้วยครับ เอ่อสโมสรการท่าเรือครับ
อืม
แล้วก็ติดตาม
ทีมชาติ
ทีมฟุตซอลทีมชาติไทยด้วยครับผม
เอ่อ
ก็ฝากผลงานครับฝากติดตามทั้งในสโมสรครับแล้วก็ในนามทีมชาติครับ
ก็ฝากเชียร์ ฟุตซอลลีกครับทุกคู่ครับชอบคู่ไหนก็เชียร์คู่นั้นครับแล้วก็อยากให้ เชียร์ฟุตซอลไทยในฟุตซอลโลกเลยครับอยากให้แบบติดตามต่อเนื่องครับ พวกเราจะทำหน้าที่เต็มที่ครับ
ผมหวังว่าจะเห็นทั้งสามคนในฟุตซอลชิงแชมป์โลกนะครับโดยที่ไม่เจ็บไม่ป่วยแล้วก็ไม่มีเรื่องที่จะมากระทบกับการเข้าไปเก็บตัวหรือว่าเข้าไปตัดตัวอะไรยังไงครับยังไงก็รอลุ้นกันนะครับก็อย่าลืมครับอีกหนึ่งช่องทางที่เราจะได้ติดต่อกันก็คือในโซเชียลมีเดียของ imane Thailand นะครับทุกช่องทางเลย Facebook YouTube Instagram TikTok รวมไปถึงอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ผมไม่แน่ใจว่าวันนี้ที่เขามาถ่ายแบบกันเนี่ยเอ่อเทปนี้จะออนไปหรือยังนะครับแต่ฝากเอาไว้ด้วยก็คือ imane รองเท้าฟุตซอลไฟ Pro นะครับที่ทั้งสามคนใส่อยู่มีสามสีเลยปะส้มอ๋อมีสี่สีดิแดงเอ้ยเออแดงน้ำเงินเขียวส้มสี่สีนะก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณทั้งสามคนมากขอบคุณมากๆจริงๆครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
สีแดงใช่ครับ ครับ